มีหมอหนึ่งลูกศิษย์หลวงปู่หลอด อยู่หนองบัวลำพูน่ะ นั่นแหละ แกไป เล่นกับตาปูนั่นแหละ ยายของแกเนี่ยเอาเหล้าเอาไก่ไว้เลี้ยงตะปู เจ็ดขวงเนี่ย ใครไปต้องไม่ได้ตาย ป่วยเนี่ย มันแกก็สะกดสะกดรอยไปกับยาย ยายไปไว้แล้วก็นกไหว้แล้วก็หนีไป ไอ้หมอนี่ก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไปบนกระต๊อบน้อย ก็เลยเรียกก็ ปูปูตัวนะ เอาหลานแล้วหลานมาแล้วกินกินด้วยกันได้ เสียไก่มาก็ เทเหล้าเสร็จโตกตกก็ เอาปู เอามันหลานมันก็ ยังมาถึงถึงปากปูปูใจ เอาส่งไปเอา ปูไม่ได้กินสักทีเอาปู ปูก็ปากลอยอยู่ไม่ได้กินสักทีไม่ถึงปากปู ใส่ปากนี่กันเหล้าใส่ กินมาแล้วก็ลงไป เอาปู ถ้าปูดีนะ ดับไฟนะเห็นไหมหลานจะ สัญญาณให้ ให้ใครหลวงปู่ถ้าปู่ดีถ้าปู่ไม่ดีก็เพื่อดีนะก็เลย พอดีแกก็เอาเกียงนะฟางเข้านะ ใหญ่ๆไปนั่นเป็นนั่นเป็นสินโรยไป ไปไกลๆหน่อยก็จุดไฟปุ๊บเบิ่มมาล่องเลย ไปแล้วปู่เอ้ยไปแล้วเลย รักษาตูบดีนะปู่นะกันนะ แต่ปุ๊บโอ้ตูบเยี่ยงเลย ไม่มีที่อยู่ปู่ตะบูน ก็เพื่อนก็ในบ้าน ไปเข้าทรงเขา โอ้กูเสียเปรียบมันแล้ววัน เออ มันมีปัญญากว่ากูเลย พอสุดท้ายที่นั่นก็ทำไร่ก็สวนได้ ไม่มีเขตขวางเลย แต่เลิกไม่มีที่อยู่ก็ต้องมี ต้องหาที่อยู่เอง ถ้าไม่มีที่อยู่ก็ไปให้เกิดสักที เราไม่ได้ทำบาปนะ เพราะว่า ถ้าอยู่ที่นั่นมัน ชาวบ้านเขาทำอะไรไม่ได้ ตัดต้นไม้ต้นเดียวก็ ตาย พอสุดท้ายก็เลย ให้ผีบ้าไปทำนะ จัดการเสร็จเลย เสร็จมาเลย